สวัสดีครับ วังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เวลา เจ็ดโมงสิบสี่ นาทีครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบความหนาแน่นของปลากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ครับบ่อตกปลาของวังมณีนะครับ วังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับ ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดวัดหนองนกนะครับ เราทำการทดสอบโดยใช้อาหารนะครับ อาหารเม็ดธรรมดาเนี่ยครับ โยนลงไป บริเวณหน้าชานที่หนึ่งนะครับ สุ่มหน้าชานที่หนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ ว่าปลาเยอะอยู่หรือเปล่า เอ้า โอ้ โอ้ โต้ย โอ้โห นี่ตกไม่ได้นี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ชมกันเอาเองนะครับ โยนไปแค่ครั้งเดียวนะฮะ ปลาอะไรก็ไม่เยอะ ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดครับ ปะปนกัน ไม่ถึงห้าวินาทีนะครับ เกลี้ยง บ่อตกปลาวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คนะครับตกไม่ได้นี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ ปลายังโอเคนะครับ สวายก็ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับ ปลาดุก ปลาตะเพียน ปลานิล ดุกรัสเซียนะครับ สวาย เมื่อกี้เห็นวิสกแวบๆนะครับ สรุปว่ายังโอเคครับ ยังเยอะอยู่นะครับท่าน ครับวังมณีฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งพาร์คครับ ขอบคุณมากครับผม